นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรียืนยันครับรัฐบาลมีแนวทางการดำเนินการหากร่างรัฐธรรมนูญไม่ผ่านประชามติตามกรอบเวลาที่กำหนดแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้เพราะต้องการรับฟังความคิดเห็นอย่างรอบด้านก่อนประชาชนมั่นใจได้ว่าวันที่ 7 สิงหาคมนี้จะมีการทำประชามติเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับเนื่องจากเป็นการกำหนดตามกรอบเวลาของกฎหมายและไม่ว่าร่างรัฐธรรมนูญจะผ่านหรือไม่ผ่านการดำเนินการของรัฐบาลต้องเป็นไปตามรถแมพที่วางไว้ส่วนข้อเสนอให้จัดเวทีดีเบตรองนายกรัฐมนตรีระบุว่าได้ประสานไปยังกระทรวงมหาดไทยและคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ใช้เวลาที่เหลือจัดเวทีให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศครับฟังเสียงท่านรองนายกรัฐมนตรีกันครับ
ก็ในระยะเวลาที่เหลืออยู่เนี่ย สามารถที่จะจัดได้ก็ควรจะขอให้จัดเสีย คือการจัดขึ้นในแต่ละจังหวัดต่างๆโดยให้กกต.เป็นเจ้าภาพในการจัด กกต.จังหวัดนะฮะ จัดมันทั้งหมดอะ76 77 จังหวัดเนี่ยไปจัดกันเถอะที่ไหนเวทีไหนโดยให้ผู้ว่าการจังหวัดเป็นหน่วยสนับสนุน โดยการสนับสนุนเรื่องสถานที่เรื่องคนเรื่องอะไรก็ตามแล้วก็เชิญคนมาแล้วก็ให้เข้ามา อภิปรายกันแสดงความเห็นกันในที่จำกัดแต่ว่าไม่ได้ออก ไปสู่ภายนอกไม่เปิดโอกาสให้คนข้างนอกมาไป โหวตไปอะไรกันทั้งสิ้นนะคือมาใครอยากฟังก็เข้าไปแล้วก็ไปนั่งฟังกันแล้วคุยกัน
ส่วนปัญหาการฉีกบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ในหลายพื้นที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าตำรวจต้องเป็นผู้ตรวจสอบสาเหตุแต่เชื่อว่าไม่ถึงขั้นขัดขวางการทำประชามติจนเป็นเหตุผลต้องเลื่อนวันออกไปครับ
ก็อีกไม่กี่วันนะคะก็จะถึงวันออกเสียงประชามติวันที่ 7 สิงหาคม
ครับ
สิ่งสำคัญขณะนี้ค่ะก็คือการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์ออกเสียงนะคะซึ่งล่าสุดกรุงเทพมหานครเร่งรณรงค์ประชาสัมพันธ์กระตุ้นจิตสำนึกในหน้าที่ของประชาชนให้ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงพร้อมเผยแพร่เนื้อหาสาระของร่างรัฐธรรมนูญค่ะ นายอรรถพรสุวัฒนเดชารองปลัดกรุงเทพมหานครเป็นประธานในพิธีเปิดการเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญในวันที่ 7 สิงหาคม 2559 โดยมีข้าราชการหน่วยงานภาครัฐเอกชนสถานศึกษาตำรวจทหารจำนวนกว่า 400 คนเข้าร่วมเดินรณรงค์ถือป้ายโปสเตอร์พร้อมแจกสื่อประชาสัมพันธ์แผ่นพับและกล่าวเชิญชวนประชาชนในพื้นที่ไปออกเสียงประชามติ โดยแบ่งการเดินออกเป็น 4 สายคือสายที่ 1 ประชาสัมพันธ์บริเวณฝั่งเกาะพญาไทบนสะพานลอย BTS สายที่ 2 ประชาสัมพันธ์บริเวณโดยรอบเกาะดินแดงถึงวิทยาลัยอาชีวศึกษาดุสิตพาณิชยการ สายที่ 3 บริเวณรอบเกาะพหลโยธินและสายที่ 4 บริเวณโดยรอบเกาะราชวิถี ทั้งนี้นายอรรถพรกล่าวว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะเป็นอีกส่วนหนึ่งในการเผยแพร่เนื้อหาสาระของร่างรัฐธรรมนูญให้มีความรู้ความเข้าใจในหลักการร่างรัฐธรรมนูญรวมถึงประเด็นคำถามเพิ่มเติมตามระบอบประชาธิปไตยค่ะ
มาดูในส่วนของจังหวัดนราธิวาสกันบ้างนะครับก็มีการจัดกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์การออกเสียงประชามติโดยตั้งเป้าประชาชนออกไปใช้สิทธิ์80%ครับ นายสิทธิชัยศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเปิดกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์การออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญที่บริเวณถนนผดุงอารามอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสครับเพื่อเป็นการให้ข้อมูลข่าวสารการออกเสียงประชามติในวันที่ 7 สิงหาคมนี้พร้อมทั้งเชิญชวนประชาชนออกไปใช้สิทธิ์โดยมีหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่นักเรียนนักศึกษาและประชาชนกว่าพันคนร่วมเดินรณรงค์ครับซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชื่อว่าจะทำให้ประชาชนมีความตื่นตัวทางการเมืองมากขึ้นรวมถึงมีส่วนรับผิดชอบในการกำหนดกติกาการบริหารประเทศในอนาคตและออกไปใช้สิทธิ์ให้มากที่สุดโดยตั้งเป้าไว้ที่80%ครับ
ถ้านับดูแล้วขณะนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่ 15 วันนะคะ
ครับ
ก่อนที่จะถึงวันลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ วันนี้ลุงมีกับหลานชัยมีเนื้อหาสาระของร่างรัฐธรรมนูญมาเล่าให้ฟังไปติดตามกันเลยค่ะ
ลุงมีหลานชัยไขรัฐธรรมนูญ
เหลือเวลาอีก 15 วันก่อนการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ 2559 เราไปดูการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันที่บัญญัติไว้ในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้กันนะ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีเป้าหมายในการขจัดการทุจริต เพราะที่ผ่านมางบประมาณแผ่นดินที่ใช้พัฒนาประเทศ ถูกโกงไปเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวและพวกพ้องทำให้ประเทศไม่สามารถพัฒนาได้อย่างเต็มที่ รัฐธรรมนูญฉบับนี้จึงมีเป้าหมายในการขจัดการทุจริตทั้งหมด เริ่มจาก 1. คัดกรองบุคคล โดยจะคัดกรองบุคคลที่มีประวัติไม่ดีไม่ให้เข้ามาทำงาน เช่น เคยทุจริต ถูกไล่ออกจากหน่วยงานรัฐ เคยทำผิดคดีร้ายแรง อย่างค้ายาเสพติด ค้ามนุษย์ หรือฟอกเงินเป็นต้น 2. เอาคนไม่ดีออก หากบุคคลไหนเข้ามาทำงานแล้ว มีพฤติกรรมไม่ชอบ ไม่ว่าจะเป็นทำการทุจริต ใช้อำนาจโดยไม่ชอบ หรือฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง ก็จะถูกไล่ออกหรือตัดสิทธิ์ไม่ให้สมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิต รัฐธรรมนูญฉบับนี้วางกลไกให้ประชาชนและชุมชน มีส่วนร่วมในการตรวจสอบการทุจริตได้โดยตรง โดยกำหนดให้รัฐมีหน้าที่ต้องเปิดเผยข้อมูลการทำงาน และการใช้จ่ายเงินแผ่นดินต่อสาธารณะ ซึ่งต้องมีเหตุผลมาอธิบายเรื่องที่ทำได้ เพราะนอกจากองค์กรอิสระจะทำหน้าที่ตรวจสอบแล้ว ประชาชนและชุมชนยังสามารถติดตามและตรวจสอบได้อีกด้วย ถ้าหากพบการทุจริต สามารถชี้เบาะแสและร้องเรียนได้ทางปปช.โดยผู้แจ้งจะได้รับความคุ้มครองความปลอดภัย และเก็บเป็นความลับ จากนั้นปปช.จะทำการตรวจสอบ หากพบว่าทำผิดจริง ก็จะถูกดำเนินคดี และตัดสิทธิ์ไม่ให้สมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิต
7 สิงหาคมนี้เชิญชวนพี่น้องคนไทยออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติกันอย่างพร้อมเพรียงนะฮะ
นอกจากเดินหน้าไปสู่ขั้นตอนของการทำประชามติก็คือวันที่ 7 สิงหาคมแล้วนะครับรัฐบาลก็ยังเดินหน้าแก้ไขปัญหาที่สะสมและก็หมักหมมมาอย่างยาวนานของประเทศไทยนะครับถ้าเกิดไม่แก้ตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปแก้ตอนไหนนะครับซึ่งล่าสุดรองนายกรัฐมนตรียอมรับครับว่าอาจมีรายชื่อข้าราชการเกี่ยวข้องกับการทุจริตล็อตที่ 5 เสนอมาเข้ามาอีกนะครับระบุว่าการไม่มีรายชื่อผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นเพราะไม่มีการเสนอมาจากศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติครับ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงคำสั่งคสช.เรื่องโยกย้ายข้าราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตล็อตที่ 4 ที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าไม่มีรายชื่อของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครว่าเนื่องจากไม่มีการส่งชื่อผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเข้ามาโดยตามขั้นตอนนะครับศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติหรือว่าสอตช.ได้เสนอรายชื่อข้าราชการที่เกี่ยวข้องและก็มีเรื่องร้องเรียนการทุจริตกว่า 200 รายชื่อและก็มีการตรวจสอบพบว่ามีกว่า 100 รายชื่อที่เป็นข้าราชการระดับล่างและส่งมอบให้กับหน่วยงานในสังกัดตรวจสอบตามขั้นตอนพร้อมยืนยันว่าไม่ได้เจาะจงเฉพาะผู้ที่มีนามสกุลเกี่ยวข้องกับนักการเมืองท้องถิ่นแต่ดูจากข้อเท็จจริงเป็นหลักครับ อย่างไรก็ตามการที่ไม่มีรายชื่อในการคำสั่งยกย้ายของหัวหน้าคสช.ไม่ได้หมายความว่าบุคคลนั้นพ้นจากข้อกล่าวหาแต่อาจอยู่ในกระบวนการการตรวจสอบของหน่วยงานอยู่แล้วและยอมรับว่าอาจมีการเสนอรายชื่อข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตล็อตที่ 5 ตามมาอีกครับ
เรื่องต่อไปนะคะจะพาไปดูงานสินค้าจากกรมราชทัณฑ์กันบ้างค่ะ
ครับ
ซึ่งล่าสุดนะคะกรมราชทัณฑ์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์เพื่อสร้างรายได้ และเป็นการพัฒนาทักษะอาชีพให้กับผู้ต้องขังค่ะ โดยปีนี้กิจกรรมจัดขึ้นภายใต้ชื่องาน สืบสานสมบัติศิลป์เทิดพระปิ่นฟ้าราชินี งานนี้จะมีไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ โดยมีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธาน ภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการเศรษฐกิจพอเพียง ตามโครงการกำลังใจในพระราชดำริ นิทรรศการ 5 ก้าวย่างแห่งการเปลี่ยนแปลงราชทัณฑ์กิจกรรมบันเทิง โดยมีผู้ต้องขังที่มีความสามารถพิเศษ รวมไปถึงการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากฝีมือของผู้ต้องขังจากเรือนจำต่างๆทั่วประเทศ 53 แห่ง ทั้งนี้พลเอกไพบูลย์กล่าวว่า กิจกรรมดังกล่าวเปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังที่มีความสามารถได้นำผลิตภัณฑ์ต่างๆ มาจำหน่าย เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพ ในระหว่างที่ถูกคุมขัง นอกจากนี้กรมราชทัณฑ์พยายามที่จะพัฒนาและเสริมความรู้ให้แก่ผู้ต้องขัง เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิตภายหลังจากพ้นโทษค่ะ
ส่วนโครงการรถไฟรางคู่ 8 เส้นทางที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติได้มีการอนุมัติก่อสร้างขึ้นเพื่อเชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็กลายเป็นความหวังสำคัญที่จะช่วยยกระดับการแข่งขันด้านเศรษฐกิจของประเทศไทยไปแล้วโดยทีมข่าวเราได้ลงพื้นที่สำรวจเส้นทางรถไฟรางคู่สายนครปฐมหัวหินที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่นะครับโครงการรถไฟสายนี้จะส่งผลดีกับประชาชนในภาคของธุรกิจอย่างไรบ้างติดตามทั้งหมดจากรายงานครับ
โครงการเส้นทางรถไฟรางคู่นครปฐมถึงหัวหินที่จะมีขึ้นในอนาคต เป็นหนึ่งใน8เส้นทางของโครงการพัฒนาโครงข่ายรถไฟระหว่างเมือง เชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อประโยชน์ในการแข่งขันทางเศรษฐกิจ ซึ่งอนุมัติโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติ มุ่งหวังพัฒนาและกระจายความเจริญไปยังภูมิภาคต่างๆ อีกทั้งยังเพิ่มทางเลือกให้ประชาชนในการเดินทาง และเพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่ง ลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิงในประเทศ และลดมลพิษที่มีต่อสิ่งแวดล้อม นายศักดิ์ชัยน้อยเกิด นายสถานีรถไฟนครปฐมระบุว่า ปกติมีประชาชนที่มาใช้บริการสถานีรถไฟนครปฐมจำนวนมากอยู่แล้ว หากมีโครงการรถไฟทางคู่ในอนาคต คาดว่าจะมีผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้นไปอีก ส่งผลถึงการท่องเที่ยว เพราะตลอดเส้นทางนครปฐมถึงหัวหิน มีทิวทัศน์และสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม ซึ่งจะช่วยส่งเสริมรายได้ให้กับประชาชนที่อยู่ข้างเคียงสถานี อีกทั้งการค้าขายหรือห้องเช่าโรงแรม
เกิดการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นเพราะว่าตั้งแต่รถไฟทางคู่เข้ามาเนี่ยนะฮะประชาชนก็อาจจะหันจากรถเมล์เพราะว่ารถปกติทางรถเมล์ทางรถยนต์เนี่ยก็หนาแน่นพอสมควรอยู่แล้วก็อาจจะมาระบายขึ้นทางรถไฟการรถไฟก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้ด้วย
ประชาชนที่ใช้บริการสถานีรถไฟนครปฐมกล่าวว่า ปกติใช้รถไฟในการเดินทางเป็นประจำ ซึ่งอาจจะมีความล่าช้าบ้าง หากมีรถไฟรางคู่ในอนาคต จะสามารถช่วยให้มีความสะดวกในการเดินทางเพิ่มขึ้น และช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางอีกด้วย
ดีนะครับเราก็ได้ถึงเร็วไม่ต้อง เสียเวลาในการรอรถ
มันก็ดีนะมันสะดวก กว่าเก่าอ่ะ เพราะว่าก่อนที่รถไฟบางคนก็ไม่ เคยนั่งไง
นอกจากการเดินทางที่สะดวกของประชาชนแล้ว รถไฟยังเป็นหนึ่งในพาหนะขนส่งสินค้ายอดนิยมไปยังพื้นที่อื่นๆ ซึ่งรถไฟรางคู่ยังสร้างความหวังต่อภาคการขนส่งสินค้าที่ทำได้รวดเร็วขึ้น นายแพทย์ทรงโรจน์ศรีโรจนกุล ประธานหอการค้าจังหวัดนครปฐมระบุว่า รถไฟรางคู่เป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจ และการขนส่งสินค้าทางรถไฟถือว่าเป็นการขนส่งที่มีต้นทุนต่ำและปลอดภัยที่สุด อีกทั้งจังหวัดนครปฐมยังเป็นแหล่งผลิตอาหารสำเร็จรูปที่ส่งออกไปยังจังหวัดอื่นๆในประเทศ
การมีรถไฟทางคู่นั้นก็จะเป็น วิธีหนึ่งที่ทำให้การบริหารจัดการ การขนส่งสินค้า หรือบริการไปสู่จุดหมาย ปลายทางได้มีความแม่นยำยิ่งขึ้น
ทั้งนี้เส้นทางรถไฟรางคู่นครปฐมหัวหินมีระยะทางประมาณ 170 กิโลเมตร โดยวิ่งไปตามแนวเส้นทางรถไฟเดิม เริ่มต้นเส้นทางที่สถานีนครปฐม มุ่งไปทางตะวันตกถึงชุมทางหนองปลาดุก ผ่านจังหวัดราชบุรี เพชรบุรี และสิ้นสุดปลายทางที่สถานีหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์